26 มิถุนายน 2568 วันต่อต้านยาเสพติดโลก
สำนักงานจัดหางานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมจัดนิทรรศการเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายนประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิด Stop Drugs Start Power สร้างพลังไทย หยุดภัยยาเสพติด เพื่อปลุกพลัง สร้างกระแสความตื่นตัว ร่วมกันแสดงจุดยืนในการต่อต้านยาเสพติด และแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ปัญหายาเสพติดในประเทศไทยดีขึ้นอย่างต่อเนื่องจนไม่ส่งผลกระทบต่อสังคมไทยทั้งนี้ได้จัดให้มีประชาสัมพันธ์ภารกิจของสำนักงานจัดหางาน ประชาสัมพันธ์โทษและพิษภัยของยาเสพติด ประชาสัมพันธ์ตำแหน่งงานว่าง ประชาสัมพันธ์เชิญชวนเข้าร่วมงานแฟร์ 2025 พระนครศรีอยุธยา เกมตอบปัญหาชิงรางวัล ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค ชั้น 2 สำนักงานจัดหางานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างพลังไทย หยุดภัยยาเสพติด
ยาเสพติดพาใจพัง มาเปิดเพลงฟังและร่วมพลังกันดีกว่า
สร้างพลังไทย หยุดภัยยาเสพติด